วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
เขามาเร็วอยู่แต่เรามาช้า
เขามาเร็วเขาส่งมาที่ SURINTV แต่ว่าเราอยู่แต่โคราชหลายวันก็เลยไม่ได้ ทำในส่วนของคลิปมหาลาภนะอ่ะมาช้าดีกว่าไม่มาเนาะเผื่ออาจจะเฮงเผื่ออาจจะปังนะครับสำหรับงวดวันที่สอง พฤษภาคมนี้นะอีกไม่กี่วันนะนะเดี๋ยวมาดูเลขหน้าปกที่เขาบอกว่าให้กันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆเนี่ยหน้าปกจะเป็นอะไรยังไงนะฮะลุ้นครับ
โอ้โห
เนี่ยฮะเลขหน้าปกเป็นยังไงฮะ เลขหน้าปก
สองกับสี่
สองกับสี่นะฮะสองกับสี่มีสองอะไรครับ สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ด สี่อะไรฮะ สี่สอง สี่สาม สี่ห้าและสามตัวดูเอานะฮะ
ตรงกับใครไหมคะเนี่ย
ตรงกับใครไหมฮะดูเอานะฮะ
สองกับสี่อะ
สองกับสี่ตรงกับกูรู SURINTV ท่านใดบ้างนะมีให้รวยกันเห็นเห็นเน้นสุดๆในเล่มนี้เดี๋ยวไปดูกันครับเลขหน้าปกเราได้กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูในเล่มครับจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นะอ่ะมาดูในส่วนของบทบรรณาธิการเขานะรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยคืออะไรหลักสิบเด่นคืออะไรหลักหน่วยเด่นคืออะไรตัวที่วงกลมคือตัวเน้นที่สุดนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเลขท้ายสองตัวนะ สิบเด่นมีอะไรหลักหน่วยเด่นมีอะไรก็เอาไปศึกษาเรียนรู้กันต่อไปในส่วนของสถิตินะก็ไปหาดูอะสถิติตั้งแต่ปีหกสี่ไปจนถึงปีหกหก กับคุยเฟื่องเรื่องตัวเลขนะอ่ะมาดูภายในเล่มกันต่อนะอยากดูเลขผีบอก นะคอยดูว่าผีบอกจะให้อะไรครับงวดนี้
งวดนี้อาจารย์โยมีผีมาบอกไหม
มี ศพสามศพเลย
อืม
อายุเท่ากัน
อ่ะ
นะอ่ะมาดูในส่วนของฟ้าประทานพร
พระประทานพร
ใครเป็น เอฟ ซี ใครเป็นแฟนคลับฟ้าประทานพรก็ตามกันต่อไปนะครับงวดที่แล้วเป็นยังไงเนาะเราหาเล่มเก่าไม่เจอก็เลยไม่ได้เอามาเทียบมาเคียงนะเอาเป็นว่าเอางวดวันที่สองพฤษภาคมไปเลยก็แล้วกันนะตัวเต็งคือเลขสองครับตัวรองคือเลขห้านะตัวที่วงกลมทึบคือตัวเน้นนะสองสาม สองเจ็ด สองแปดเอาไปรุ่นบนเอาไปรุ่นล่างนะครับอ่ะทีนี้ตัวรองครับตัวรองเลขห้านะห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์นะก็ไปลุ้นบนล่างเช่นกันในส่วนของตัวกันคือเก้านะเก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์นะงวดนี้จะมาอีกหรือไม่มาอีกรอผลสองพฤษภาคมนี้ครับ อ่ะไปดูกันต่อครับในส่วนของ เลขคัมภีร์รวยนะเด่นสามนะเด่นสามรองห้านะอ่ะสามอะไรครับตัววงกลมคือตัวเน้นนะครับสามสอง สามแปด สามสี่ลุ้นบนล่างนะครับส่วนตัวรองสามหก สามศูนย์ สามเจ็ด อ่ะมาดูในส่วนของรองห้ากันบ้างนะเน้นคือห้าสอง ห้าแปด ห้าสี่รองคือห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์นะไปลุ้นบนล่างอ่ะทีนี้ในส่วนของสามตัวคู่ใจ นะโอ้โหเขาวางเก้าหลักร้อยทั้งหมดเลยนะนะวางเก้าไว้หลักร้อยนะชอบก็ตามครับไม่ชอบผ่านผิดถูกอย่าด่าอย่าว่ากันนะเอาไปกันต่อครับ ไปกันต่อนะอยากดูเลขผีบอกอ่ะงวดนี้จะเป็นยังไงจะมาหรือไม่มานะหลายคนสนใจนะเลขผีบอกก็มาดีอ้าวเลขผีบอกนะดูกันเอานะโอ้โหเลขผีบอกงวดนี้มีลุ้นนะมีลุ้นที่ห้าสามสามห้ามีลุ้นที่สามเก้าเก้าสามมีลุ้นที่สามสองสองสามนะมีลุ้นนะอ่ะห้าเจ็ดก็มีลุ้นเช่นกันโอ้โหตัวนี้จะแตกสามตัวโต๊ดหรือสามตัวตรงครับเก้าสามสี่เนี่ยน่าสนใจนะฮะเก้าสามสี่ตรงกับเลขเชือกผูกคอนะที่ลุงนิรนามให้สามสี่เก้าเอาละฮะงานนี้สามสี่เก้าหรือเก้าสามสี่ผีบอกตรงกับเลขเชือกผูกคอเหมือนกันนะตรงกับลุงนิรนามนะ
มีหรือไม่มี ผีบอก เหมือนกัน อ่า
อ่ะไปกันต่อพระเอกของท้องเรื่องนะ
นี่ งวดที่แล้วเข้าเต็มเต็มนะ
งวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะใครที่ตาม มหาเลขธงชัยงวดที่แล้วเต็มดอกเลยนะฮะเต็มข้อนะงวดนี้สวยสุดคือเลขแปดนะเอารองคือเลขศูนย์นะตัววงกลมคือตัวเน้นเอาไปรุ่นบนเอาไปรุ่นล่างนะครับแปดหนึ่ง
มหาเลขธงชัย
แปดสอง แปดสี่ แปดสาม แปดห้าอ่ะทีนี้มาดูรองครับรองศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า รองศูนย์เนี่ย บอกได้เลยว่ามีลุ้นนะอ่ะ
เก้า
ในส่วนของตัวกันตัวกันงวดนี้มีโอกาสนะฮะ มหาเลขธงชัยงวดนี้บอกได้เลยว่ามีโอกาสนะระหว่างตัวสวยสุดคือเลขแปดนะฮะรองคือเลขศูนย์แต่ว่าตัวกันเนี่ย วางเก้าหลักสิบน่าสนใจครับเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าสาม เก้าห้าเอาไปลุ้นบนเอาไปลุ้นล่างนะมหาเลขธงชัยครับอ่ะทีนี้มาดูกันต่อในส่วนของเจ้าพ่อมหาลาภนะสามเด่นครับ รองคือหกกับห้าอ่ะมาดูชุดสามตัวนะอาจจะแตกก็ได้นะครับชุดสามตัวไม่แน่นะก็แตกบ่อยอยู่นะ เจ้าพ่อมหาลาภแตกสามตัวบ่อยนะฮะอ่ะสามตัวดูกันเอานะอ่ะทีนี้มาดูชุด สองตัวบนล่าง เห็นตัวเลขแล้ว ชอบหรือเปล่านะถ้าชอบแสดงความคิดเห็นมาด้วยนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะอ่ะไปกันต่อครับก็มีเรื่องราวเรื่องราวของวัตถุมงคลต่างๆนานานะเป็นความเชื่อนะครับในเล่มนะไปหาซื้อไปหา ซื้อกันได้ตามแผงหนังสือทั่วไปนะก็มีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศไทยนะฮะอ่ะไปกันต่อครับต่อไปจะเป็นเลขของ สำนักไหน นะเอามาดูฮะ
อืม
เลขเหล็กไหล
เหล็กไหล
โอ้โหเลขเหล็กไหลนะฮะแจ่มสุดคือเลขสอง รองคือเลขสี่นะตัววงกลมคือตัวเน้นนะครับสอง หนึ่ง สอง สาม สอง แปด สอง หกนะฮะอ่ะรองสี่ สี่ สาม สี่ แปด สี่ หกนะตัวกันคือห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด ห้า หกนะอ่ะดูในชุดของสามตัวสิจะชอบหรือไม่ชอบนะจะตามหรือไม่ตาม อาจารย์บุญหลายบอกว่าจัดหนักนะจะมาหรือไม่มาไม่มีใครตอบได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ต้องรอผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะไปกันต่อครับคุณตุ๊กกี้ครับ อ่ะไปกันต่ออ่ะทีนี้มาดูเลขฟันธงน่าสนใจอยู่นะฮะเลขฟันธงก็ถือว่าสองมาหนึ่งนะงวดนี้เขาฟันธงเจ็ดกับห้านะถ้าเจ็ดมาก็จะเป็น
อืม
เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ถ้าห้ามาก็จะเป็นห้า แปด ห้า สาม ห้า สี่ชอบจริงๆนะสำหรับห้า สาม สาม ห้าเนี่ยนะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของสูตรประสบการณ์อาจารย์ประสิทธิ์เด่นสามเลยนะชุดสามตัวดูกันเอานะฮะชุดสามตัวโอ้โหถ้ามาศูนย์ ห้า สามถือว่าเต็มดอกเลยนะฮะตามสูตรเลยนะฮะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของแปด กับสี่เป็นตัวรองนะฮะชุดสองตัวไปลุ้นบนล่างครับสาม แปด สาม ห้าเนี่ยสาม สี่ แปด เจ็ด แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ ห้าแล้วก็สี่ สองครับ อ่ะไปกันต่อนะครับน่าจะเป็น
หน้าสุดท้าย
หน้าสุดท้ายแล้ว นะอ่ะมาดูในส่วนของเส้นทางรวยวันนี้ยังวางสี่นะ เส้นทางรวยวางสี่นะวางเลยสี่ หนึ่งกับสี่ ห้านะอ่ะเลขเหนือเซียนงวดนี้มาแปลกนะฮะวางเจ็ดตัวขยันครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่มีเฮงแน่ๆเขาว่าอย่างนั้นอ่ะทีนี้มาดูเลขพ่อแก่นะวางไว้แปดกับสองนะวางไว้แปดกับสอง สามตัวดูกันเอานะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเทพสถาพรครับ เทพสถานพรวางไว้สามกับสองเนาะมีสาม ห้ามีสาม แปดมีสอง สี่มีสอง เจ็ดระวังเบิ้ลคือสาม สามนะสามตัวก็ให้อยู่นะแต่ไม่ค่อยมาเนาะสาม แปด สอง สอง เจ็ด สี่ไม่แน่อาจจะมาก็ได้นะฮะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาก็แล้วกันอ่ะสำหรับฟันธงยังฟันอยู่ที่ห้านะฮะโอกาสมาห้าอะไรครับเขาบอกว่าห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ไม่แน่นะฮะฟันธงเดี๋ยวรอผลครับสองพฤษภาคมนี้รู้ผลไปพร้อมๆกันอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ ฟ้าสั่งรวยนะฮะสั่งเลขศูนย์เลยนะฟ้าสั่งรวยสั่งเลขศูนย์เลยนะสามศูนย์เจ็ดไม่แน่นะฮะ สามศูนย์เจ็ดไม่แน่นะฮะถ้ามาศูนย์นะก็ เอาไปลุ้นบนลุ้นล่างนะฮะสั่งโชคกันกับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่แล้วก็ศูนย์ แปดอ่ะเลขด่วนครับงวดนี้น่าสนใจนะครับเลขด่วนให้เก้าเลยนะฮะมาแรงเก้ามาแรงกูรู SURINTV ก็เก้ามาแรงเช่นกันดูเขาจับคู่วินให้นะครับเก้าศูนย์ เก้าสอง เก ก้าหก เก้าศูนย์สอง นะสามตัว ถ้ามาก็ถือว่าเฮถ้าเฮงนะสำหรับคนตามเลขด่วนมาแรงนะอ่ะสุดท้ายครับมหารวยครับวางไว้เจ็ดสามสี่ มาแน่ๆเน้นเน้นเน้นที่เจ็ดสอง สามเจ็ด สี่แปดแล้วก็เก้าสามโอ้โหถ้ามาเก้าสามอะไรก็แล้วแต่ถ้างวดนี้มาเก้าก็เป็นไปตามนัดนะ
อืม
อ่ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเรานำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะมีให้รวยกันเห็นเห็นเน้นสุดๆในเล่มนี้ต้องขอบคุณนิตยสารมหาลาภนะฮะคู่มือการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับอ่ะวันนี้ลากันไปครับขอให้ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภมั่งมีสีสุขให้มีกินตลอดปีให้มีใช้ตลอดไปให้มีเหลือเก็บให้มีเหลือใช้เหลือไปทำบุญสวัสดีครับ